เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศสุดฟินให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ เป็นบ้านสวนนะครับตัวบ้านทรงโมเดิร์นสวยงามสภาพดีพร้อมอยู่พร้อมกับพื้นที่สวนอีกกว้างขวางเลยทีเดียวครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูตัวบ้านก่อนครับตัวสวนนะกว้างตามนี้ครับมีพื้นที่เหลือไว้ปลูกพืชผัก ปลูกต้นไม้ผลไม้ทำสวนได้สบายครับเนื้อที่เจ็ดไร่ครับเจ็ดไร่ ทำเลดีด้วยเหมาะทำฟาร์มทำสวนจัดสรรซื้อเก็บเป็นกำไรก็เหมาะครับ อยู่ใกล้แหล่งความเจริญ ภายในพื้นที่ล้อมรั้วไว้หมดแล้วอาณาเขตชัดเจน ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ห่างเข้ามาจากลาดยางแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเอง ด้านท้ายสวน ติดร่องน้ำสาธารณะด้วย ขายกันถูกๆที่ไร่ละ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ พร้อมกับตัวบ้านสวยๆอย่างนี้ครับ สนใจไปดูกันก่อนได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ภายในเฟอร์นิเจอร์ built-in อย่างดี พิกัดแปลงนี้อยู่อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อน ตกแต่งอย่างสวยครับ built-in อย่างดี ตัวบ้าน สวนสวยๆ บรรยากาศดีเงียบสงบร่มรื่นเป็นส่วนตัว แต่ก็มีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยวจนน่ากลัว เจ็ดไร่นะครับ สนใจสามารถใส่ตรงถึงเจ้าของได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ